ผ้าแบบนี้นะคะ งานเล็กงานใหญ่นุ่งเอาอยู่เลยค่ะ เป็นซิ่นตาว้านะคะ ต่อเชิงยกไหมลายน้ำอ่างนะคะ สีไม่มากสีไม่น้อย สีพองามสวยต้องตาค่ะ ซิ่นตาว้าผืนนี้นะคะ เป็นซิ่นตาว้าสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ แล้วก็มีความประกายแดงค่ะ เลือกใช้หัวซิ่นสีแดงมะเหมี่ยวแดงเบอร์สองเพื่อให้รับกันกับตัวซิ่นทำให้น่ามองมากๆนะคะ หัวซิ่นเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นผ้าทอมือด้ายเส้นเล็กเนื้อละเอียดแบบนี้ค่ะ บริเวณตัวซิ่นค่ะ มีการเข็นด้ายนะคะ แล้วก็พุ่งด้วยสีแดงนะคะ เป็นประกายแดง เป็นฝ้ายที่เงาคล้ายไหม แต่นุ่งง่ายดูแลง่าย เชิงยกลายน้ำอ่าง ตามแบบฉบับของผ้าบ้านหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยค่ะ เวลาเราเดินนะคะ บริเวณนี้จะเงาต้องตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไหมที่ใช้นะคะ มีส่วนผสมของสารเคมี สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ นุ่งได้ยาวๆค่ะ และมีความเงาวาวต้องตาอีกด้วย บริเวณชายทั้งสองด้านนะคะ ครูรินพงเย็บเก็บงานติดกันไว้แล้วแบบนี้เลยค่ะ ซึ่ง บริเวณริ้วลายค่ะ ให้ชนกันแบบนี้นะคะ แม้อยู่ด้านในก็ใส่ใจทุกรายละเอียด ครูรินการันตีว่าหากคุณได้ซิ่นผืนนี้ไป คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราไปแน่ๆนะคะ ผืนนี้สามารถใส่ได้กับเสื้อสีเหลืองสีทองสีขาวสีครีมสีแดงสีฟ้านะคะ ซึ่งหาเสื้อคู่ได้ง่ายค่ะ งานกลางวันเอาอยู่งานกลางคืนใส่แล้วสวยต้องตาค่ะ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ส่งให้คุณฟรีทั่วประเทศคุณได้ผ้าซิ่นราคาเท่ากับราคาในจังหวัดสุโขทัยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาคุณภาพเราคัดให้คุณแล้ว สวัสดีค่ะ